สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาส หนึ่ง สอง ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ตอนที่หนึ่งข้อมูลส่วนตัวประวัติส่วนตัวนางสาวประภัสราวันเฉลิมตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอม่วงสามสิบ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีบริหารธุรกิจสาขาการตลาด มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจบประกาศนียบัตรวิชาชีพสาขาวิชาชีพครูมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นจังหวัดอุบลราชธานี ตอนที่สองเอกสารประกอบการประเมินตัวชี้วัดที่หนึ่งจำนวนข้อมูลสารสนเทศในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบพื้นที่นิเทศงานตามหนังสือคำสั่งจำนวนสามตำบลดังนี้ หนึ่ง สกร.ตำบลหนองเมือง สอง สกร.ตำบลหนองช้างใหญ่ สาม สกร.ตำบลเตย โดยมีการนิเทศติดตามงานข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ลงพื้นที่นิเทศการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆในเขตสามตำบลที่รับผิดชอบ ครบถ้วน ทุกโครงการทุกกิจกรรมตัวชี้วัดที่สองระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินระดับความสำเร็จของการดำเนินงานมีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานรายงานผลการจัดทำเวทีชุมชนและข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชนนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามโครงการที่กำหนดตัวชี้วัดที่ห้าร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาพื้นฐานในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้จบหลักสูตรการศึกษาพื้นฐานกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไปสี่ภาคเรียนในระดับม.ต้น จำนวนหนึ่งคน จบการศึกษาหนึ่งคนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยตัวชี้วัดที่หกร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาลงทะเบียนแยกออกเป็นระดับประถมหนึ่งคนม.ต้นสิบแปดคนและม.ปลายยี่สิบเอ็ดคนรวมสี่สิบคนมีนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนในประถมเข้าสอบหนึ่งคนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยม.ต้นเข้าสอบสิบแปดคนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยและระดับม.ปลายเข้าสอบสิบแปดคนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง รวมทั้งสามระดับเข้าสอบร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ และนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ครั้งที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนสี่คนเข้าสอบสี่คนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยมีคะแนนเฉลี่ยผ่านเป้าหมายขั้นต้นของสทศ สามสิบแปดจุดสามแปด ทำได้ สามสิบแปด จุดหกเจ็ด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผล ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินการจัดโครงการกิจกรรมต่างๆที่สกร.อำเภอม่วง สามสิบ กำหนดไว้ในแผนการปฏิบัติงาน ครบถ้วนถูกต้องตามวัตถุประสงค์เป้าหมายทุกโครงการทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน โครงการและกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและการศึกษาตามอัธยาศัยครบถ้วนทุกโครงการทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายครบถ้วนถูกต้องทุกโครงการทุกกิจกรรม ระดับความสำเร็จในการจัดผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงานร้อยละผู้เข้าสอบและผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษานอกโรงเรียน Non-Formal National Educational Test นักศึกษาสกร.อำเภอม่วง สามสิบ ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มของข้าพเจ้ามีนักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต จำนวน สี่ คนแยกเป็นระดับม.ต้น สาม คนม.ปลาย หนึ่ง คนเข้าสอบ สี่ คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีผลคะแนนเฉลี่ยทั้งสองระดับได้ สามสิบแปดจุดหกเจ็ด ผ่านค่าเป้าหมายที่สทศ.กำหนดไว้เป้าหมายขั้นต้น สามสิบแปดจุดสามแปด โดยมีการติดตามประสานงานพบกลุ่มจัดโครงการและให้ความรู้เพิ่มเติมทำให้มีคะแนนเฉลี่ยผ่านค่าเป้าหมายที่สทศ.กำหนด ข้าพเจ้านางสาวประภัสราวันเฉลิมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟังขอขอบพระคุณค่ะ